ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องพามาดู รถเกี่ยว ที่มุกดาหารพี่น้อง ก็ ไร่ละพันพี่น้องไร่ละพัน อ่า <coughs> ก็พอดีว่า มี เอฟ ซี ก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดเพิ่นเลย คอมเมนต์มาเออเพิ่นบอกว่าไอ้ ไอ้ที่มุกดาหารนี่ ที่มันแพงนี่ <coughs> มันเป็นเพราะไอ้ นามันแปลงเล็กเพิ่นว่า เออมันนามันแปลงน้อยเออหยังประมาณนั้น ก็คือพี่น้อง ถามว่านาแปลงเล็กไหม จากที่ผมก็อยู่มุกดาหารมากกับหลายปีพี่น้องเอออยู่บุรีรัมย์มากกับหลายปีพี่น้อง คือแปลงนานี่ <coughs> มันก็พอๆกันนั่นแหละพี่น้องเออมันก็พอๆกันนั่นแหละเออมีไอ้แปลงเล็กบ้าง แปลงใหญ่บ้าง ผสมกันไปคือจังแบบนี้น่ะ เหมือนแปลงเนี้ย อันนี้ก็แปลงละหนึ่งไร่ อันนั้นก็แปลงละหนึ่งไร่ เออ ส่วนไปข้างล่างนั้นก็สองแปลงหนึ่งไร่ เออคือ มันก็มีมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ผสมปะปนกันไปเลยพี่น้องเออบ่แม่นว่าสิ หนึ่งไร่มันจะมีสี่แปลงห้าแปลงหกแปลงมันก็บ่แม่นพี่น้องเออคือ ในยุคปัจจุบันนี่นะคือมัน นาแปลงน้อยๆมันบ่ค่อยมีนั่นแหละพี่น้องเอออันนาแปลงน้อยนะมันคือมันมันเป็นอดีตเอออดีตเออสมัยแต่ก่อนน่ะเอออันนั้นยอมรับอยู่ว่านาแปลงเล็กเพราะว่า สมัยก่อนนี่มันก็ ดำดำมือเนาะเออดำมือดำดำนาเอาทะเอาเอาควายไถเอารถเอารถไถเดินตามไถแม่นบ่แต่สมัยปัจจุบันนี่พี่น้องสมัยปัจจุบันนี่ไม่ว่าแต่ที่ไหนพี่น้องไม่ว่าแต่จังหวัดอะไรแหละคือมัน มันมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆเลยพี่น้องมันบ่มีดอกไฮ่น้อยๆเนี่ยเออเพราะฉะนั้นก็ ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้มันเออ ไอ มันแพงเพราะว่ามันไฮ่น้อย บ่แม่นดอกพี่น้องบ่เกี่ยวดอกเออไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ ก็พอๆกันนั่นแหละพี่น้องไม่ว่าแต่จังหวัดไหน แต่ที่ผมคิดว่ามันที่มันแพงอ่ะเพราะว่า มันเป็นค่านิยมพี่น้องเออมันเป็นค่านิยมเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลย ก็คือ รถมันมีน้อยพี่น้องเออรถเกี่ยวมันมีน้อยเออนี่คือสำคัญเลยคือรถเกี่ยวมันมีน้อยเออมันก็เลยแพงเพราะว่าอย่างเพราะว่ารถเกี่ยวเขาเล่นตัวไงเออคือ แนวไหนก็ได้นะเออเพราะว่ารถเกี่ยวมันมันมีหน่อยพี่น้องคิดดูน่ะ บ้านผมอ่ะ แปดร้อยหลังคาเรือนน่ะแปดร้อยหลังคาเรือนน่ะมีรถเกี่ยวแค่สามคันเออนี่เฉพาะหมู่บ้านผมนะ แล้วอีกหมู่บ้านถัดไปล่ะ อีกหมู่บ้านถัดไปก็บ่มีรถเกี่ยวพี่น้องเอ้ยเออดูนี่ แล้วก็มีแต่คูโบต้าซะด้วยซ้ำ รถใหญ่บ่มีหรอกรถใหญ่แถวภาคกลางบ่มีมาพี่น้องไม่มีเลยเออมีแต่คูโบต้า เออเพราะฉะนั้นก็ <coughs> สำหรับไอ้ เอฟ ซี ที่บอกว่า มันแพงเพราะว่ามันนามันไฮ่น้อย บ่แม่นดอกพี่น้องบ่แม่นดอก เออผมผมก็ นาของผมก็สี่ไร่ก็สี่ไร่ก็สี่แปลงนะพี่น้องเออคือแปลงละหนึ่งไร่เนี่ย มันก็บ่ได้น้อยเด้ล่ะ แม่นบ่หรือว่าเอา เอาแปลงละสิบไร่เลยบ่มันก็คือสิบ่มีเออมันเฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งไร่หนึ่งแปลงมันก็อยู่ประมาณนั้นแหละพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาบอกว่า มันนามันไฮ่น้อยเออรถเกี่ยวมันเกี่ยวยาก เออมันมันก็มันก็คงจะไม่ใช่พี่น้องบ่แม่น เออมันก็พอๆกันนั่นแหละ คือจังนาแปลงนี่ก็ ไร่หนึ่งผู้ได้นี่ เออแล้วอีกอย่างนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้าวพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูข้าว คือข้าวก็ข้าวบางๆพี่น้องไม่ใช่ข้าวหนาซะด้วยซ้ำเออแถมยังเป็นข้าวนาดำอีกต่างหากบ่แม่นข้าวหน้าหวานเด้นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ข้าวหน้าดำเบิ่ง ดูตอฟาง เห็นไหมนี่ เบิ่งเบิ่งข้าว ข้าวก็ไม่ไม่ใช่ล้มนะพี่น้องบ่แม่นล้มอีกต่างหาก เออเห็นบ่เบิ่งฮวงข้าว ข้าวก็บางๆนึงข้าวไม่ได้หนาเลยเออ มันไม่ได้เปลืองน้ำมันอะไรขนาดนั้นพี่น้อง <coughs> คือ <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้อง คือบางคนก็บอกว่าโอ้ยมันเปลืองน้ำมันว่าซั่น ข้าวก็บางๆพี่น้องข้าวบางๆเออไม่ใช่ข้าวนาหว่านสักหน่อยส่วนมากจะเป็นนาดำพี่น้องเออหน้าหว่านมันหากะเริ่มมีปีนี้เองแหละพี่น้องก็มีก็ส่วนน้อยเออ <coughs> หนึ่งในนั้นก็นาผมเนี่ยที่เป็นนาหว่านส่วนมากก็เป็นนาดำอยู่แต่คือ วิถีชีวิตการใช้ชีวิตในมุกดาหารน่ะคือมัน มันขึ้นใจกันแพงนะพี่น้องมันขึ้นใจกันแพงเออพี่น้องคิดดู ค่าจ้างรถเกี่ยววันละเอ้ยไร่ละหนึ่งพันแต่ถ้าจ้างคนเนี่ย จ้างคนนี่วันละห้าร้อยเนี่ยพี่น้องเออจ้างคนนี่วันละห้าร้อย เออวันละห้าร้อยไม่พอนะ เลี้ยงข้าวเช้า อ่าเลี้ยงข้าวเที่ยง ยามมื้อแลงอีกยามมื้อแลงก็ต้องมีน้ำห้อยเอ็มร้อยเป๊ปซี่คาราบาวให้เขาเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ มันเป็นอะไรที่มันแพงพี่น้องมันแพงทุกอย่างเลยเออทั้งๆที่ฐานะ คนมุกดาหารก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอกพี่น้องเออก็พอๆกันทุกๆจังหวัดนั่นแหละเออเพราะว่าบางคนก็บอกว่าโอ้ย ที่คนเกษตรกรชาวนามุกดาหารเขาจ้างแพงได้เพราะว่าเขารวยว่าซั่นบ่แม่นดอกพี่น้องพอๆกันเออพอๆกันพอๆกับบุรีรัมย์เลย เออผมก็เป็นคนสองจังหวัดเออเมียอยู่บุรีรัมย์ผมเป็นคนมุกดาหารผมเป็นคนมุกดาหารมันเกิดอยู่มุกดาหารจนไอ้อายุยี่สิบยี่สิบเอ็ด เออก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ เออแล้วก็ได้เมียอยู่บุรีรัมย์ผมก็ใช้ชีวิตสองจังหวัดแบบนี้เที่ยวไปเที่ยวมาเออเพราะฉะนั้นก็รู้พี่น้องว่า ไอ้คนมุกดาหารกับคนบุรีรัมย์ผู้ใดรวยกว่ากันก็พอๆกันนั่นแหละพี่น้องมันบ่เกินกันดอกเออมันบ่มีไผรวยดอกเออพอๆกันนั่นแหละ เออเพราะฉะนั้นนี่ ผมคิดว่าไอ้ที่ <coughs> ค่าเกี่ยวมันแพงไร่ละพันนี่ เป็นเพราะว่ารถเกี่ยวมันมีน้อยพี่น้องรถเกี่ยวมันมีน้อย เออพอรถเกี่ยวมันมีน้อยนี่เจ้าของรถเกี่ยวก็กดราคาพี่น้องกดราคาเพราะว่าอย่างเพราะว่า ยังไงยังไงก็ได้จ้างเขาน่ะว่าไงซะแม่นบ่ยังไงยังไงก็ชาวนาไม่มีตัวเลือกอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ กะ ไม่ใช่ความมันไม่ใช่เป็นความพอใจพี่น้องมันเป็นความจำใจจ่ายพี่น้องจำใจจ่ายเออเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันบ่มีรถพี่น้องรถมันหน่อยเออถ้าใครมีรถก็ เอามามุกดาหารด่วนๆเลยเด้อพี่น้องปีหน้าเออปีหน้าเตรียมตัวไว้เลยเอามามุกดาหารนี่เออไร่ละ ไร่ละพันเนี่ยผมว่าได้แน่นอนเออ กะเบิ้งเอานี่เกี่ยวไร่ละพันพี่น้องข้าวยืนอีกต่างหากนะหน้าดำอีกต่างหากเอากับบางๆหนึ่งพี่น้อง เป็นไรล่ะ ไร่ละพันเห็นเห็น เออเกี่ยวดีบ่พี่น้องไร่ละพัน เกี่ยวเหมือนไร่ละหกร้อยบ่ เกี่ยวคือกับไร่ละหกร้อยบ่พี่น้องเบิ้งพี่น้อง เอาเบิ้ง เอา เข้ากับบางๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไร่ละหนึ่งพันพี่น้อง เออถ้าว่าง่ายซะ ถ้าไผมีรถเกี่ยวอยู่มุกดาหารนี่ คุ้มพี่น้องเออเอาปีละสองร้อยไร่ก็พอเออปีละสองร้อยไร่เออ สองร้อยไร่ก็ผมว่าห่วย บ่บ่แม่นสิบปีไม่ซ่อมเลยบ่เพราะว่าหยังเพราะว่ามันจำนวนชั่วโมงมันน้อยพี่น้องเออมันเฮ็ดให้รถบ่โทรม เออก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังเออว่าทำไมข้าว ราคาเกี่ยวข้าวที่มุกดาหารทำไมถึงแพงก็ ผมคิดว่านะเป็นเพราะว่า รถเกี่ยวมันมีหน่อยพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง ซ้ำนี่แหละ